สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลุงไปเอาอะไรมาอีกเนาะ
ขุดหลุมก่อน ขุดหลุมปูนเลย
สวัสดีครับ
ครับ
หายไปทั้งวันเลยนะลุงนี่ โอ้ยไปเที่ยวไม่เรียกกันเลย
เที่ยวไหน
นี่
เที่ยวไหน
ทำรอ
ไปเที่ยวไหน
ไม่ได้ทำนะพี่จิโก
อะไรฮะ ไม่ได้ทำเขาหยุด
เอา
ทรงเดิมไป
ไปแว้นไปแว้น
ไปแล้วก็กลับ
ใช่
ลุงจะขุดตรงนี้
เกิดใหม่
ให้เกิดใหม่ซะ
เกิดใหม่แล้ว
นี่เอาต้นไม้มาก็มาขุดอีกนะคะนี่
ดีนะดิน
ได้ปุ๋ยมาด้วย
มะม่วงอะไรคะลุง
มะยงชิดมะม่วงที่ไหนล่ะ
เอ้ามะยงชิดก็เหมือนสองต้นที่ผมยกมาเมื่อกี้นี่ที่ว่า FC ซื้อมาให้
ยังไม่แกะกล่องเลย เอามาเลยไหมคะลุง
พี่จิโกก็เอามาปลูก
เตรียมจกเขาจะใส่ประดา
เอ้าก็เห็นเจ้าแบะมาเมื่อเช้านี่นะเจ้าไปเก็บมาเมื่อเลยทั้งสิมจุกสิมจิก
ผมจับอยู่
เออที่โกไปเอาอยู่ลุง
สองต้น
ต้นเป็น10ต้นนะคะ
เป็นสี่ต้นโอ้โหสี่ต้นต้องออกลูกพร้อมกันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ มันจะลูกเล็กลูกคิดลูกใหญ่
มะยงชิดจะลูกใหญ่เนาะ แต่มันมีสองสายพันธุ์ด้วยเนาะทั้งส้ม
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ
ถ้ามะปรางบ้านเราจะเป็น
ไปขุดมาแล้วนะคะ FC มาถึงวัง
แล้วก็บาง
ปู่ มาอยู่คู่กับต้นทุเรียน
ก็หวานเนาะ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
อืม
ดูอากาศดีมากเลยวันนี้ไม่มีแดดเลย
ฝนตก
ได้เนี่ยต้นไม้เริ่มทอดยอดเห็นไหมคะใบใหม่เริ่มออก จะบอกว่าไม่เคยเห็นดอกเขาดอกอ้อย ไม่เคยเห็นครั้งแรก ดอกอ้อย ไม่เคยเห็นดอกอ้อยเลย เหมือนดอกหญ้าดอกทูบนะ
นี่ลงไว้ตรงนี้เหรอครับ
ไหนเดี๋ยวขุดหลุมก่อน หลุมผสมดินก่อน พอลงเดียวกลัวเบ้ามันแตก กลัวเบ้ามันจะแตก
ถือไปลูก
เบ้าดินจะแตก
แกะกินเรี่ยราดอย่างเงี้ย
ใครทำงานใกล้แล้วหนึ่ง
ลุงอยากย้อนอีกอยู่บ่
ไปทำอะไรข้างบนนู้นหน่อย เออ
ไปหาแย่ไข่มดแดงทั้งพุ่น
มืดพาไปแกล้งสวนั่นน่ะ
โอ้อุปกรณ์อยู่หน้าบ้านมืดยังไง
เออ เขานัดกันแล้ว
ไข่มดแดงกันหน่อยนะ
ป้าดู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 มะเขือนะคะ FC ไหนแตงออกลูกหรือยัง แตงนะป้าด เครือเดียวนะคะ
ป้าดานี่ใครเป็นคนปลูกครับ
อ่า
ช่วยกันปลูก
ป้าไทยบ้านหรือเปล่าป้าไทยบ้านย่าชิหรือว่า
ปลูกอะไร
ป้า
ลูกใครปลูกเหรอ
โอ้ไม่ได้เห็นอาทิตย์หนึ่งโตหรือยัง
ปกติผมมาป่าคาบด้ามมาแล้วก็
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
ครบหรือยังจะได้เปลี่ยน
ปกติผมไม่ใช้มือผมจะป่าคาบเอา
โอ้โห
ป่าคาบด้ามจอบแล้วก็ขุด
ชอบใช้ปากไม่กล้าซื้อเลยเหรอ
ไม่กล้าซื้อเลยค่ะลุง น้ำตาไหลปกๆเลย
กล้าเนาะ
นั่ง first บอลหรือชั้นประหยัด
ความเคยชิน
โอ้ยประหยัดแล้ว
ที่ร้องไห้ไม่ใช่เสียใจนะ
นั่ง first ไปเลย
จ๊ะ
ไหน
เอาไปญี่ปุ่นไง
อุ้ย โอ้ยเมื่อยแล้ว อันนี้ก็ไม่ครบสักที
แอดมินเข้าไปเหรอ
นาทีเอง
ฮะ แอดมินเข้าไปเหรอ
ใส่สูตรนี้ด้วยลูก
เดินทางโน้น
แอดมินเฮียเหรอ
สูตรนี้ด้วย
ถ่ายไม่เท่าไหร่ไปแล้วแอดมินครับ
เป็นไงล่ะเจอดินแกนนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนล
แค่นี้ทำเป็นฮือฮาฮา
จากที่คลิปที่แล้วนะครับ
ที่ยังอื่นอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้นมะยงชิดนะฮะมาจาก
ที่นี่ล่ะ
เอ้าลืมกดถ่ายบอกเอ้าผีบ้า
50 50
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะ
ลุงพิถีพิถันมากเลยนะนี่
หลังจากที่เรา
ใช้มือเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึง
ใช้มือแบบ
วังปู่ปาริจิต
นี่คลุกเคล้า
จากวังเยี่ยมมาวังปู่
ยิ่งกว่าทำอาหารอีกนะคะ FC
หนูทำงานนะฮะ
เต็มที่เลย
เราจะมาคลุก
สวัสดีครับ
คลุกคลุกให้เข้ากัน
เราใช้
นะฮะ
ปุ๋ยนะครับ ใช้ปุ๋ยเคมี
ต้นไม้ที่เรามาจากวังเยี่ยมมาถึงวังปู่แล้วนะครับผม
พอดีเลยฝนก็ลงหนักมาก
ไม่หนักหรอกนี่หมู
เราจะขุดดินขนาด
มันลงหนักมากเลยไง
50คูณ
ลงน้อยเดียวเอง
นะฮะคือกว้าง
ค่อยมาถึงไม่มีผลแล้ว
มันหยุดแล้วค่ะลุง
แต่ว่าลงหนักได้ไงลงหนักป่านนี้เจ้ายังออกจากบ้านไม่ได้แล้วลงหนัก
หลังจากนั้นก็จะใส่ปุ๋ยคอก
ไป
ใบก้ามปู
ครับ
แล้วปุ๋ยคอกเราไปไหนหมดแล้วอะ
ไม่มีครับ
หมดแล้ว
ปุ๋ยคอกหมดแล้ว
อ๋อ
ใส่ดอกไม้หมดเลย
นี่ไงคนที่ทำให้ปุ๋ยคอกหมด
เออ ไปเอามาอีกก็ได้ เพราะว่ายังต้องการอีกเยอะ ดอกไม้กำลังรออยู่เห็นไหมดอกดาวเรือง
กำลังเติบโต
ดอกดาวเรืองกำลังงามเลย
คือ
จ้าปุ๋ยชีวภาพ
แล้วก็คลุกกับดินนะครับคุณผู้ชมนะครับนะอันนี้คือตัวช่วยอย่างดีเลยนะฮะนะลุงช่างก็จะมีความรู้เรื่องการเกษตรค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมนะผ่านการ
โอ้มาแล้ว
นะอบรมในเรื่องของปราชญ์เกษตรมา
ไปยกมาอย่างดีแล้วเนี่ย
นะฮะมายงชิด ต้นนี้มี story นะฮะมีที่มาด้วยนะ
มะยงชิดต้นนี้มาจากสวนเสือโชค
นั่น
เหรอ
ดาด้าอึ้งเลย
อืม
มาจากสวนเสือโชค
โอ้โห
ไม่รู้จักไหมเสือ
ใครคือเสือโชค
ไม่รู้ แต่ฟังชื่อแล้วก็โอ้โหไว้ก่อน
แฟนประดา
เหรอ
ไม่ยืนฟังนะเขาจะเล่าอะไรต่อ
โอ้ชื่อดาอีก
จำสาวดาได้ไหมสาวดาสัตหีบเมื่อก่อนนั่นแหละนี่
จำได้จำได้
ทหารเรือทหารเรือ
เออเคยเห็น
เอาคุณเป็นคนยังไงเอา
ฮะ
มีจะขาเอาเจ้าบ่า
สองคนอวบ
มีจะขาจะแขนเอา
ๆสองแขนสองขา
ลงแล้ว
สองตา
ที่หนึ่ง
แต่เขาใจดีนะเขาคนแข็งแรง
อะไร
ได้แล้วพี่น้อง
อะไรได้แล้วเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
แอบลักมะเขืออีกแล้ว
ขโมยแบบเห็นเห็นๆเลยนะเนี่ย ขโมยแบบเห็นเห็นๆเลยนะ
ต่อหน้าต่อตาเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ